สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมปลาฉลามกันนะ นี่เกมปลาฉลาม รอเข้า รอเข้า มาแล้ว มาแล้ว ขอปรับเสียงนะ เสียงมันดัง แต่ที่ไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่า ไม่รู้อ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ แต่มันเสียงดังมาก ก็เราเบาก่อน เข้าไปเล่นกันเลย นี่คือไม่ได้ลอกของคนอื่นนะเนี่ย จริง เราพูดแล้วนะ แต่มันไม่ได้ยินเสียงที่เราอัดอะ จากนี้ก็รอมันเข้านะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ดูนะคะ พี่จะเล่นกากเพราะว่า พี่นั่นแหละ ทุกคนจะว่าถ้าไม่เล่นกากก็เพราะว่าพี่บอกแล้วนะ พี่ไม่ได้ลอกของคนอื่น พี่เล่นกากมาก งำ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 ไปหาปลากินก่อน มีปูด้วยนะ ปูตัวเล็กๆ โอ้ยโอ้ยค้าง มันค้าง บางครั้งมันอาจจะค้าง นี่ไงปูตัวเล็กๆที่บอก งำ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 โอ้ยจะกินปูให้ได้เลย อุ้ยปลา ไปเยอะมาก เป็นตรงนี้เป็นฝูงเลย ปลาทอง โอ้ยโอ้ยปลาปลากระเป้าเอ้ยอยากกินเต่าอ่ะ ขอกินปลาตรงนี้ก่อน อุ้ยคนตั้งเมื่อกี้ จะกินก็ไม่ได้อีก เผลอมากินเต่าโอ้ยมีคนด้วยตรงเนี้ย
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそん。
เห็นปะ